ความคืบหน้าล่าสุดของเพจเพจหนึ่งได้จับประเด็นหนึ่งออกมาโพสต์ลงในโซเชียล ข้อความว่า ข่าวว่ายูทูบเบอร์คนนี้ที่เพิ่งมาบ้านลุงพลเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา เพจจักรีออกมาโพสต์ว่านางเป็นตำรวจนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ คอมเมนต์ด้วยคำที่สุภาพนะคะ ให้เกียรติกันค่ะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น นับวันยิ่งมีตัวละครเพิ่มแต่ละคดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เพิ่มนะ หรือดึงงบ เพิ่มอีกสักสองล้านจะได้อยู่กันยาวๆงานนี้ คนถัดไปบอกว่าไม่เห็นจะอะไรเลยค่ะ เขาก็ทำเอาช่อง YouTube ไปเรื่อย ไม่เห็นแปลกที่เขาจะไปนะ จักรีโพสต์เกินไปนะ เข้าไปดูมาเมื่อเช้านะ ระวังไว้ก็ไม่เสียหายนะ รู้หน้าไม่รู้ใจ สถานการณ์อย่างนี้ต้องระวังระแวงไว้ก่อน ตราบใดคดีนี้ยังไม่จบค่ะ แต่บางคนไปด่าเขาแบบว่า บ้าบอมามากนะคะ ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย คนถัดไปบอกว่า ต้องถามย่าอาชิ เพราะนางไปกับพักกับฝรั่งที่บ้านย่าอาชิ คนถัดไปบอกว่า ตอนนี้นางปิดช่องยูทูบเบอร์ไปแล้ว เห็นไหมล่ะ ไม่ชอบมาพากลระวังเด้อลุง เมื่อวานเข้าไปด่ามันเรื่องการกระทำนี่แหละ คนถัดไปบอกว่ามาทำอะไรอีก สายสืบจากส่วนกลางมั้ง ถ้านางเป็นตำรวจจริงๆ นางเปิ้ลโดนมอมเหล้ากับตาโจยูทูบเบอร์คงพูดหมดแล้วมั้งป่านนี้ นางเปิ้ลปากไวยิ่งพูดสองแง่สองง่ามอยู่ คนถัดไปบอกว่า มาดีไม่ว่า แต่อย่ากล้ามาแย่งลุงไปจากป้าแตนแล้วละกัน คนถัดไปบอกว่า คนเรายึดเอาความดี ไม่ต้องกลัวอะไร คนที่นิสัยแย่มีเยอะ ลุงพลกับป้าแตนเขาฉลาดพอแยกแยะถูก เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สาธุขอให้มันกลับไป อย่ากลับมาอีกเด้อ แล้วก็ได้มีท่านโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยมีใจความว่า พี่น้องครับ ฟังผมสักนิด ติดตามข่าวแล้ว จงชมอย่างมีสติ ตำหนิอย่างมีเหตุผลครับ หากผมผู้พูดผิดใจ เอฟ ซี ฝ่ายไหน ก็ต้องกราบขออภัยมาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ มันมาถึงจุดนี้ได้ไง ความคิดเห็นความรู้สึก ความแตกต่าง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายไปแล้ว ไม่เว้นแม้แต่ตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่ ทนายดังยังแบ่งชั้น สติครับสติพี่น้อง เราผองไทยด้วยกันทุกคนครับ แต่ถ้าใครขาดสติก็จะมีรถทัวร์ไปจอดถึงหน้าบ้าน จนล้นลานจอดนะครับ ส่วนตัวผมคดีนี้สงสัยใครหรือไม่สงสัยใคร ผมพิจารณาสืบจากข่าวที่ผ่านมารวมห้าเดือน ใหม่ๆ ใหม่ๆสงสัยลุง แต่ตอนนี้ไม่เคยคิดครับ ย้ำนะครับ ผมไม่ใช่ เอฟ ซี ฝ่ายใด สติปัญญาอันน้อยนิดของคนบ้านนอก พิจารณาจากการพูด การกระทำ อันเป็นข้อที่ต้องคิดว่าน่าสงสัย มูลเหตุและจุดเกิดเหตุ แล้ววิเคราะห์ว่าอะไรควรจะเป็นอะไรไม่ควร จะเป็นแล้วถึงพูด ไม่ใช่สักแต่จะพูด ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ตำรวจใหญ่ หรือทนายดัง ถ้าพูดอะไรที่ไม่ได้อยู่ในเหตุและผล แห่งความจริง ที่สมควรจะเป็น มันก็ไม่ถูกไม่ควรนะครับ จะใหญ่แค่ไหนดังแค่ไหน ก็ดับได้ ตัวอย่างวันนี้ก็เรื่องทนายโรงเรียนไงครับ ดับสนิท ถ้าไม่สนใจเสียงเล็กๆของสังคมโซเชียล คนผิดย่อมดิ้นรน ฉายาคงไม่ได้มาเพราะฝีมือหรอก คนที่พูด ต้องให้สารวัตรสอนใหม่นะ ไม่รู้ว่าเอาหัวสมองหรือหัวโปรตีนคิด คดีก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อน ไม่ได้ยากเย็น ไม่จำเป็นต้องยุติ มีทางไปต่อได้และจบได้ ทั้งคลิปเสียงและข้อมูลโทรศัพท์ แต่ว่าไม่ให้น้ำหนักและไม่สืบ กูจะเน้นแค่เจ็ดนาที ตำรวจสงสัยลุงได้ ถ้ามีหลักฐาน ที่สมเหตุสมผล ไม่ใช้หลักฐานปัญญาอ่อน หรือจากคำพูด ผู้สูญเสียเพียงฝ่ายเดียว สังคมจึงเกิดความสงสัยในตำรวจชุดสืบชุดนี้ว่า ถ้าไม่ทำคดีแบบเอ็นเอียง แม่งก็โง่จริงนะ ปากอย่างทำอย่าง ช่างย้อนแยงเหลือเกิน แต่ก็อย่างว่านะ คำชมเชยฉายาต่างๆเช่น โจรในเรื่องแบ้ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ ฝีมือล้วนๆ ใหญ่แค่ไหน คนก็ไม่นับถือหรอก กระจอกอีกต่างหาก จริงๆจากใจ ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ผมไม่เคยกลัวโจรหรอก แต่กลัวตำรวจที่ทำตัวเป็นโจร เห็นท่านผบ.ตร.
มอบนโยบายให้ลูกน้อง ต้องบอกเลยว่าได้ใจผมมากเลยครับ ตำรวจไทยสองแสนกว่าคนผมเชื่อว่าส่วนมากนั้นท่านเป็นคนดี แต่ถ้ามีสักหนึ่งคนเลว มันก็ทำให้เสียทั้งองค์กร หากคดีนี้มันมีสักหนึ่งคนที่เป็นมะเร็งร้ายอยู่ในร่าง เหมือนดั่งที่สังคมเขาสงสัย ท่านผบ.ต้องตัดชิ้นเนื้อร้ายทิ้งก่อนจะลุกลามนะครับท่าน ทั้งนี้โพสต์นี้ต้องกราบขอขมาและขออภัยตำรวจที่ดีทุกๆท่าน ผมไม่มีเจตนาจะกล่าวร้ายใส่ความตำรวจทุกๆท่านที่เป็นคนดีทำคดีตรงไปตรงมา แต่หากมันมีไอ้ชาติชั่วสักตัวที่มีส่วนบิดเบี้ยวจากความจริง ผมด่าคนนั้นแหละครับ ถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงใครชั่ว ใครฟ้องผมก็คนนั้นล่ะครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ขอบคุณค่ะ ที่ได้ลงโพสต์นี้ ชาว เอฟ ซี ได้อ่านและได้ข้อคิดดีๆจากคดีนี้ อย่างน้อย หูตาก็กระจ่างและสว่างขึ้น เงินไงพี่น้องเอ๋ย เสกได้สารพัด เอาผิดไปเป็นถูก เอาถูกไปเป็นผิด ไม่ได้ว่าใครนะ ว่าเงิน ตำรวจไม่ได้เอนหรอกครับ แต่ชุดที่เข้าไปเก็บหลักฐานไม่ละเอียดพอ และตั้งธงผิดไป เพราะผลการชันสูตรออกมาว่าไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย และประจักษ์พยานมันไม่มี ไอ้ที่น่าจะมีก็ไม่เปิดปาก จากชันสูตรครั้งแรก แพทย์ลงความเห็นอย่างนั้น และระยะทางก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่ หากวัดแนวราบ เรื่องมันจะจบสวยแล้ว แต่สื่อดันขุดคุ้ยตำรวจ จึงต้องมาคิดใหม่ พิสูจน์ใหม่ เป็นใครจะคิดครับว่า คนธรรมดาสามัญทั่วไป พ่อแม่จะทำร้ายลูกได้ลงคอ หรือครับ ตำรวจก็ต้องพิจารณาถึงทางเลือกที่สามารถเป็นไปได้ จากพยานหลักฐานชุดแรก ที่เบนไปทางเสียชีวิตเอง จากการหลงป่า ต้องมีการมาตั้งข้อสมมุติฐานใหม่คือ หากพ่อแม่เครือญาติไม่ได้เป็นคนทำ ก็ต้องสืบไปถึงคนที่น่าจะมีปัญหากับพ่อแม่ และพ่อ ซึ่งก็น่าจะไม่มีคนในหมู่บ้านรู้ ฉะนั้นเมื่อตำรวจไปสอบถามเกี่ยวกับคดี ก็คงถามตรงๆว่าสงสัยใคร ตำรวจรับฟัง แล้วจะมาลองคิดพิจารณา อยู่ค้นหาหลักฐานเพิ่ม จนกลายเป็นเรื่องหลายๆเรื่อง สรุปทั้งหมดคือ เริ่มต้นผิด มันยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ แล้วเพราะทุกอย่างมันถูกกาลเวลาพัดหายไป ไทม์ไลน์ทั้งหลายแทบจะงัดออกมาเป็นวินาทีถูกเอามาใช้เพื่อเชื่อมโยงไปต่างๆนานาคนที่จะไขความลับของเราทุกๆท่านคือพี่สาวของน้องครับส่วนตำรวจคงจะมีทุกอย่างที่เรารู้และที่ไม่รู้อีกเยอะครับอย่าไปด่าตำรวจเลยครับเขาทำเต็มที่แล้วครับ แต่เพราะสมมุติฐานชุดแรกมันผิดมันเลยเหมือนคนหลงทางครับ ขอบคุณมากครับจากชาวโซเชียล